ບອກວ່າຊື້ອັນຕົ້ມປາຄໍ່ຫວຽດມາກິນນຳແດ່ເດີ້. ຂຽວຫັ້ນແຫຼະ. ຕາມຫາສ່ຽວຂຽວ. ຮະ? ເຊົາ ກະມີງານກະເຮັດນະມະ. สวัสดีค่ะ โอ้ ไหนคอมเมนต์อะไรบ้าง ตกใจคิดว่าไฟดูด ສະບາຍດີຄຳຫຼ້າ ໂດຍ ສະບາຍດີ. ເສື້ອລາຍເຈົ້າໄດ້ມາແຕ່ທາງໃດ? <laughs> ຍັງບໍ່ແລ້ວກັບເລື່ອງເສື້ອລາຍເນາະ. ມາ ມາຕົ້ມໄກ່ FC ຈາກນະຄອນຫຼວງເດີ້ ໂດຍ. ມາ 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 พ่อๆ แม่ๆ คุยอะไรกันบ้าง ລາເບິ່ງນ້ອງວ່າຫຍັງ สวยจ้า ขอบคุณค่ะ ດີໃຈນຳລູກສາວມີບ້ານແລ້ວບໍ່ໃຫຍ່ ຂອບຄຸນຄ່ະ. ມ້າລາຍ ມ້າລາຍນ້ອຍຄືງາມແທ້ ສູ້ໆເດີ້ ຂອບຄຸນຄ່ະ. ນ້ອງຫຼ້າສະບາຍດີ. บ้านถึงไหนแล้ว กำลังสร้างอยู่ค่ะ เดี๋ยวเย็นนี้จะมาอัปเดตให้อีกทีนะคะ ເບິ່ງຊື່ໆ 100 ກວ່າຄົນ ບໍ່ຊ່ວຍນ້ອງລ້າງຖ້ວຍເລີຍ <laughs> ນະ. ເອົ້າ ບໍ່ມີເວລາ ບໍ່ຊວນເລຂາ ໂອ ເລຂາກິນຢູ່ຕະຫຼາດວ່າຊັ້ນ. ເອົ້າ คนกินคือหายไปไหนลูก หมดลูก <laughs> กำลังค่ะ ลูกสาวเจริญร่ำรวยเงินทอง ขอบคุณค่ะ แบ่งกันขยันแทนลูก ลูกสาว ขอบคุณค่ะ ຄຳຫຼ້າຕົ້ມໄກ່ບໍ່ມື້ນີ້? ໂດຍພໍ່ ມາເດີ້ພໍ່ ມາເດີ້. ຄົນກໍ່ສ້າງເອີ້ນເພິ່ນນຳຫຼ້າ ໂດຍ. ມີຫຍັງກໍກິນນຳກັນນີ້ລະພີ່ນ້ອງ. ສະບາຍດີນ້າສາວ. เพลงต้องร้องจาก เพลงก็ต้องร้อง จานก็ต้องล้าง ເອົາ ເວລາຢູ່ເຮືອນນ້ອຍຊົ່ວຄາວ. ໂອ້ຍ ບໍ່ ບໍ່ ບໍ່ຄ່ະ ບຸນສົ່ງລາວກໍມີເມຍລາວແລ້ວ ບໍ່ ບໍ່ ບໍ່ຊວນມາເຮັດເຮືອນບໍ່ ຄຳຫຼ້າ ໂດຍ.
ມາທ່ຽວກຸງເທບນຳພໍ່ບໍ່? ຊິພານັ່ງວິນນຳແດ່. ໂອ້ ໂດຍພໍ່. ຢາກກອດຜົວເຂົາແດ່ຈັກເພງລະ ເປັນຈັ່ງໃດ? ກຳລັງໃຈໃຫ້ສະເໝີ. ຂອບຄຸນຄ່ະ ພໍ່ຊ່າງຍຸດນະຄະ ຂອບຄຸນກຳລັງໃຈນະຄະ. ໄກ່ຂ້ອຍໝົດແລ້ວ ມັກໂຕໃດຕົ້ມກິນໂລດ. ມັນບໍ່ມີເຈົ້າຂອງກໍສະແດງວ່າເປັນໄກ່ຂ້ອຍ. ໂອ້ຍ ມື້ນະຜິດກັນກັບໄກ່ ໂທລະສັບຂ້ອຍຈົນແຕກຫຍັງວະ. ໂດຍ ແມ່ນແລ້ວ ຢູ່ບ້ານໜອງເດີນ. ໄກ່ຂ້ອຍເບິດແຫຼະນີ້ຮະ. ຈັ່ງແມ່ນເພິ່ນປາກຫວານເປັນໄຫ້. ກຸ້ງມັນຊິມານະ. ຊິ ແລ້ວມັນຮອດໃສແລ້ວດຽວນີ້ຮະ?
ແມ່ພີ່ນ້ອງ ນ້ອງໄປ.
ໂອ້ ຊິໂທນຳຂຽວຈັກໜ່ອຍນີ້. ລົກຄົນຖ້າເດີວ່າ ໂອ້ຍ ມາ ມາ ເຕຊິນ ຢ່າມາຄືຫຼາຍຂີ້ໂມ້ ຊາຍບໍ່ເຄີຍບ້າງ. ຢາກກອດຜົວເຂົາ ຮ້ອງມ່ວນໆແດ່. ໂດຍພໍ່. แกงหน่อไม้น่ากินอยู่ อร่อยจัง ผู้สาว ລູກສາວວ່າຊັ້ນ. ໂດຍ ຜູ້ສາວແກງເດີ. ມາ ມາ ຢ່າເວົ້າຂີ້ໂມ້ຫຼາຍ ເຕຊິນ ປີເອີຍ ຂີ້ໂມ້ຫຼາຍ.
ເຈົ້າເດີ ບັດນີ້ເດີ ເຜົາໄກ່ເດີ ບັດນີ້ເດີ.
ປ້າ ມອບໜ້າທີ່ຂ້ອຍເຜົາໄກ່ ພີ່ນ້ອງຟັງ ພໍ່ຟັງ.
ໃຫ້ໄກ່ຈິກໄວ້ໄດ້.
ໂຢ
ບໍ່ໄດ້ໄກ່ມັນໂຄດໄວ
ມັນກະໂພດເນາະພີ່ນ້ອງ. ກິນດ້ວຍ ໂດຍ ມາເດີ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ກະທ່ອມອີ່ຫຼ້ານ້ອຍ. <laughs> นี่นะ นี่บ้านกำลังทำอยู่ หลังใหญ่มาก อยู่คนเดียวบ่เปล่าเปลี่ยวหัวใจ คิดรักใครก็รักไปดีกว่า <laughs> ວ່າສູ. ຮັລໂຫຼ ອ້າຍບໍ ຄິດຮອດເດີ. ໃຜໂທມານໍ ຄືເວົ້ານຳເຂົາມ່ວນແທ້. ມັນບໍ່ແມ່ນມັນໄໝ້ລະບໍ່ເຮີ້ຍ?
ว่าแล้วเว้าแล้วก็หัว รู้สึกเจ็บคอ โปรดระวังอาหาร โอ้ย ถ้าอาหารเสียมื้อนี้ได้ในกะแนวต้มไก่กิน ลาบอกเลยคำใดคำนั้น สวัสดีค่ะ พ่อปุลพิวนะคะ สร้างก็เป็น FC หล่าเด้ สบายดีน้องลา ลืมเอื้อยแล้วบ่ บ่ติดตามแต่บ่มีหยัง ติดตามตั้งแต่บ่มีหยังจนฮอดมื้อนี้ น้องมีทุกอย่างแล้ว สู้ชีวิตขนาด เป็นตาแพงเด้ ขอบคุณค่ะ กอดใจให้ลาแน่
ฟ้าลิขิต ปัญหามากมาย หลากหลายที่ต้องเผชิญ ความหวังอีหล่า ห่างหน้ามาไกลเหลือเกิน ละหงละเหิน เดินตามความฝันมาไกล หลายเทื่อฮ้องไห้ ท้อใจยามมีดราม่า ลอย
โอ้ย อยากจะพูด
ปัญหา ต้องมาหาทางแก้ไข เมตตาแน่เด้อ รู้ตนแน่เด้อ ฝากเป็นแฮงใจ พี่น้องสองฝั่งลาวไทย เมืองนอกแดนไกล กอดใจหล่าแน่ โอ้ยแพ้ ในใจบ่มีไผเห็น ชีวิตลำเค็ญ ปัญหาเข้ามารังแก ถ้าบ่มีพี่น้อง แฟนเพลงปลอบใจเทคแคร์ มื้อนี้บ่มีแท้ๆ กำลังใจต่อสู้ปัญหา หลายร้อยดราม่า ชีวิตของอีหล่าน้อย สิสู้บ่ถอย ค่อยๆ เช็ดรอยน้ำตา ขอบคุณหลายๆแห่งใจที่มอบให้มา ฮักแพงรู้ตนคำลาให้เศร้าดราม่าอีลาแน่เด้อ
เดี๋ยวมือแรงรุ่นเลขเล่ากันพี่น้อง อ๋อนั่นเจ้าที่
โอ้ยแพ้ ในใจ บ่มีไผเห็น ชีวิตลำเค็ญ ปัญหาเข้ามาลังแก ถ้าบ่มีพี่น้องแทนเพลงปลอบใจเทคแคร์ มื้อนี้บ่มีแท้แท้ กำลังใจต่อสู้ปัญหา หลายร้อยดราม่าชีวิตของอีหลาน้อย สิสู้บ่ถอยค่อยๆเซ็ดรอยน้ำตา ขอบคุณหลายๆแห่งใจที่มอบให้มา ฮักแพงรู้ตนคำลาให้เศร้าดราม่าอีลาแน่เด้อ โอ้ยแพ้ ในใจ บ่มีไผเห็น ชีวิตลำเค็ญ ปัญหาเข้ามาลังแก ถ้าบ่มีพี่น้องแทนเพลงปลอบใจเทคแคร์
ช่วงนี้นะครับเพื่อไม่การเสียเวลาเชื่อว่าพี่น้องอยากพบพ้อกันแล้วกับศิลปินรับเชิญเจ้าของโปรเจกต์ของเราในค่ำคืนวันนี้ครับขอเสียงตบมือต้อนรับน้องคำล่าลำละครครับ
ปัญหา ต้องมาหาทางแก้ไข เมตตาแน่เด้อลูตนแน่เด้อฝากเป็นแห่งใจ พี่น้องสองฝั่งลาวไทย เมืองนอกแดนไกล กอดใจ ลาแน่ ฮอยแผล ในใจ บ่มีไผเห็น ชีวิตลำเค็ญ ปัญหาเข้ามาลังแก ถ้าบ่มีพี่น้อง แฟนเพลงปลอบใจ take care มื้อนี้บ่มีแท้แท้ กำลังใจต่อสู้ปัญหา หลายร้อยดราม่า ชีวิตของอีหลาน้อย สิสู้บ่ถอย ค่อยๆเช็ดรอยน้ำตา ขอบคุณหลายๆ แฮงใจที่มอบให้มา ฮักแพงรู้โตนคำลา ให้เซาดราม่าอีหลาแน่เด้อ
อ้าว อ้าว เฮ้ย โอ้ย อ้า อ้าว มีคนตัวแล้ว เผ็ดเนาะ มาดู เผ็ด
ฮอยแผล ในใจ บ่มีไผเห็น ชีวิตลำเค็ญ
เขาว่ามันแซ่บบ่เผ็ดเผ็ด
ปัญหาเข้ามาลังแก ถ้าบ่มีพี่น้อง แฟนเพลงปลอบใจ take care มื้อนี้บ่มีแท้แท้ กำลังใจต่อสู้ปัญหา หลายร้อยดราม่า ชีวิตของอีหลาน้อย สิสู้บ่ถอย ค่อยๆเช็ดรอยน้ำตา ขอบคุณหลายๆ แฮงใจที่มอบให้มา ฮักแพงรู้โตนคำลา ให้เซาดราม่าอีหลาแน่เด้อ
อ้า อ้า
ฮอยแผลในใจบ่มีไผเห็
มาเถิ
น
น
ชีวิตลำเค็ญ
โอ้
ปัญหาเข้ามารังแก
ยแกงหน่อไม้จะแล้วละมาเลยแม่
ถ้าบ่มีพี่น้อง
ยังอีก อยู่ไหน บอมาคืออะไร
นั่งน้อยนะแปดเทื่อ
มาโหลดเบียร์ลางหนึ่งมาสานะ ประหยัดแล้ว มาซา มาซาเสียเบียร์ลังหนึ่งโอ๊ย มาได้ไหมมาซา เสียเด้อ แกงทำไมแล้วแล้วมาได้ไหม
แปดเทื่อแล้วโอเคนี่ก็